คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าคุณฝึกโยคะไม่กี่ท่าไม่กี่นาทีต่อวัน โยคะช่วยยืดกล้ามเนื้อทุกๆส่วนของร่างกาย ถ้าคุณรู้สึกปวดเมื่อย ท่านี้ช่วยเปิดหน้าอกนะคะ ยืดกล้ามเนื้อช่วงหน้าอกใครรู้สึกอึดอัดหายใจลำบาก รู้สึกปวดแน่นตรงบริเวณส่วนหน้าอกนะคะ และที่สำคัญช่วยให้เลือดนะคะไหลนะสะดวกไปเลี้ยงทุกๆส่วนของร่างกาย ฝึกสมาธิ ฝึกการทรงตัว มีครบทุกอย่างนะคะ โยคะทุกๆท่าคุณจะได้รับประโยชน์ทั่วหน้านะคะ ใครยิ่งรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ หรือว่าอายุมากขึ้นก็รีบฝึกโยคะกันได้เลยนะคะ ที่สำคัญช่วยให้คุณหลับสบายนะคะ หายปวดเมื่อยที่สำคัญสุขภาพของคุณก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ อย่าลืมฝึกด้วยกันนะคะ